สวัสดีแฟนเพจทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรากันนะครับ ฝากแฟนเพจทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด็กซ่าแมนยู การกลับมาของคริสเตียโนโรนัลโดสู่ชายคาโรงละครแห่งความฝันเป็นคำรบที่สองเป็นการกลับมาทำลายระบบที่โอเลกุนาโซชาได้สร้างเอาไว้ก่อนหน้านี้จริงหรือตามที่กูรูลูกหนังปากดีหลายคนได้บทบี้บทขยี้ใส่ ซี อาร์ เซเว่น ว่าคือตัวการทำลายระบบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหลกคามือไม่มีชิ้นดีอย่างที่ได้นำเสนอไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ครับว่าพอลเมอร์สันอดีตดาวเตะปืนใหญ่อาร์เซนอลได้ออกมากล่าวถึงโรนัลโดเอาไว้แบบนี้ครับ ผมรู้สึกเสียใจกับโอเลกุนาโซชาจริงๆนะเพราะหลังจากที่เขาพาทีมจบอันดับที่สอง เขาก็เตรียมแผนการของตัวเองเอาไว้ในช่วงปรีซีซั่น เขาหมายตาเจดอนซานโชอยู่นานข้ามปีจนได้ตัวมาร่วมทีมอย่างสมใจในที่สุดหลังจากนั้นเขาก็สามารถโน้มน้าวใจให้เอดิสันคาวานี่อยู่กับทีมต่ออีกหนึ่งปี คุณคงนึกถึงแผนการเล่นของเขาที่มีมาคัสแรชฟอร์ดกับเมสันกรีนวูดลงสนามพร้อมกัน แต่พอได้คริสเตียโนโรนัลโดมาแบบไม่ทันตั้งตัว มันทำให้แนวทางทุกอย่างที่โซชาได้วางเอาไว้ในตอนแรกต้องล้มเลิกไปโดยทันทีการหาจุดลงตัวไม่ได้จึงกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆโอเล่กุนาโซชามีแผนการเล่นของเขาอยู่ในตอนแรกว่าเอดิสันคาวานี่จะต้องเป็นดาวยิงตัวหลักของทีมและจะส่งเข้าลงสนามในทุกๆเกม ทว่าการมาของคริสเตียโนโรนัลโดทำให้เขาต้องโยนทุกอย่างทิ้งไปผมได้ยินมาว่า เหตุผลที่พวกเขาต้องคว้าคริสเตียโนโรนัลโดมาร่วมทีมให้ได้ไม่ได้เกิดจากพวกเขาอยากได้โรนัลโดจริงๆแต่เพราะพวกเขาได้ยินมาว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังจะได้ตัวเขาไปเล่นที่เอติฮัดสเตเดียมความจริงพวกเขาไม่ได้ติดต่อกับยูเวนตุสตั้งแต่แรกเลยนะ พวกเขาไม่ได้สนใจเลยด้วยซ้ำไปตอนที่ยูเว่เอา ซี อาร์ เซเว่น มาเสนอขายให้กับพวกเขา แต่พวกเขาแค่คิดว่าตัวเองปล่อยให้นักเตะผู้เป็นตำนานรายนี้ของสโมสรไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เพื่อนบ้านผู้น่ารำคาญไม่ได้ก็เท่านั้นเองนั่นล่ะคือเหตุผลทั้งหมดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้โรนัลโดกลับมาอยู่กับพวกเขาเป็นครั้งที่สองพอลเมอร์สันกล่าวต่อคำถามที่ว่าที่พอลเมอร์สันบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้หมายจะเอาคริสเตียโนโรนัลโด เอาไว้ตั้งแต่แรกนั้นเรื่องนี้จริงครับไม่เถียงเลย ซี อาร์ เซเว่น ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมในฤดูกาล สองพัน ยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ของโอเล่กุนาโซชามาตั้งแต่แรก ทว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นต้องคว้าตัวโรนัลโดมาร่วมทัพ เพราะไม่สามารถปล่อยให้เขาไปสวมเครื่องแบบของอารีร่วมเมืองเดียวกันได้จริงๆ มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี นอกจากนี้มันยังเป็นเรื่องของจังหวะและเวลาที่เกิดขึ้นตามสถานการณ์เฉพาะหน้าแบบที่ไม่มีใครคาดคิด จึงไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ก่อน แต่แน่นอนว่าถ้าวันนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ตัดสินใจคว้าซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสรายนี้กลับมาอยู่กับทีม แต่ปล่อยให้เขาไปสวมเครื่องแบบสีฟ้าแทน แฟนเรดอาร์มี่จำนวนไม่น้อยคงต้องเจ็บปวดน่าดู โซชาได้หนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมา แล้วใช้ให้เป็นประโยชน์ไม่ได้ แต่กลับมองว่ามันเป็นการทำลายระบบ และแผนการที่เขาได้วางไว้ ความผิดทั้งหมดจึงควรตกอยู่กับผู้จัดการทีมมากกว่าตัวนักเตะ ซึ่งทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดตลอดที่ผ่านมาทันทีที่ย้ายกลับมาสวมเครื่องแบบสีแดงอีกครั้ง บอกตามตรงว่าถ้าไม่มีโรนัลโดอยู่ในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะตกรอบศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มยังแข่งกันไม่จบแล้วล่ะครับ ประเด็นต่อมาครับ แล้วการมาของคริสเตียโนโรนัลโดทำให้แผนการของโอเลกุนาโซชาเปลี่ยนไปจริงหรือไม่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปัญหาเรื่องปีกขวา โดยหาผู้เล่นที่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้จริงๆไม่ได้มานานแล้ว พวกเขาจึงยอมกัดฟันควักเงินก้อนโต เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์เพื่อคว้าเจดอนซานโชมาแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะ โอเลกุนาโซชาต้องการให้เจดอนซานโชมาเล่นเป็นปีกขวา เพื่อที่จะได้ขยับดาวรุ่งตัวความหวังของสโมสรอย่างเมสันกรีนวูด เพื่อที่จะได้ขยับดาวรุ่งตัวความหวังของสโมสรอย่างเมสันกรีนวูด ไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าสลับกับเอดิสันคาวานี่ก่อนที่คริสเตียโนโรนัลโดจะโผล่มาร่วมทัพที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแบบงงๆในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะรอบที่ผ่านมา ในระหว่างรอให้เจดอนซานโชปรับตัวให้เข้ากับระบบและชีวิตในเมืองแมนเชสเตอร์ ย้อนกลับไปในนัดเปิดฤดูกาล โอเล่กุนาโซชาใช้เมสันกรีนวูดเล่นเป็นหน้าเป้า และใช้แดเนียลเจมส์เป็นปีกขวา เกมต่อมาเมสันกรีนวูดถูกจับไปเล่นในตำแหน่งปีกขวา ก่อนที่จะกลับไปรับบทกองหน้าตัวเป้าอีกครั้ง ในเกมที่สามของฤดูกาลซึ่งหน้าขวาคือแดเนียลเจมส์สามเกมแรกของฤดูกาลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะสองเสมอหนึ่งโดยกรีนวูดสามารถกระซวกไปได้สามตุงเน้นๆ ในขณะที่เจดอนซานโชยังไม่ได้เล่นในตำแหน่งที่ตัวเองถนัด เพราะเวลาได้ลงก็ถูกขยับไปอยู่ทางด้านซ้าย ผลงานยังไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่ ต่อมาเมื่อได้พี่โดเข้ามาสวมบทกองหน้าตัวเป้า เมสันกรีนวูดที่โชว์ฟอร์มการเล่นได้ไฉไลเป็นบ้า จึงถูกขยับไปเล่นเป็นหน้าขวาเต็มตัว ส่งผลให้เจดอนซานโชแทบไม่ได้ลงเล่นในตำแหน่งธรรมชาติของตัวเอง สามเกมแรกที่คริสเตียโนโรนัลโดลงสนามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะสองแพ้หนึ่ง โดยที่พี่โดซัดไปสี่ประตู หลังจากนั้นผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เริ่มเข้าสู่โหมดห่วยแตก เริ่มต้นด้วยการแพ้แอสตันวิลล่าแบบคาบ้านตามด้วยชัยชนะเหนือบียาร์เรอัล สองหนึ่ง ที่โรนัลโดเป็นผู้ทำประตูชัยในช่วงทดเจ็บ จากนั้นในเกมต่อมาผีแดงทำได้แค่เสมอกับเอเวอร์ตัน หนึ่งหนึ่ง ที่โอเลกุนาโซชาดรอปพี่โดเป็นเพียงตัวสำรอง จนเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันบ่นว่าผู้จัดการทีมควรจัดทีมที่ดีที่สุดลงสนาม แต่คนที่เชียร์นะโซชาก็เริ่มออกมาพูดว่าคริสเตียโนโรนัลโดคือตัวทำลายระบบการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพราะไม่ยอมช่วยไล่บอลกดดันคู่แข่ง และช่วยเกมรับมากพอเท่าที่ควร ต้องอธิบายแบบนี้ครับว่าการบีบสูงหรือ pressing ไม่ใช่รูปแบบการเล่นหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ได้โอเลกุนาโซชาเข้ามานั่งเก้าอี้ผู้จัดการทีมแล้ว ขอย้ำอีกครั้งอย่างหนักแน่นว่า pressing และบีบสูงไม่ใช่ระบบการเล่นหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้ว หลายคนเข้าใจผิดด้วยเห็นว่าผู้เล่นในแดนหน้าบางคนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามวิ่งไล่บทบี้อย่างบ้าคลั่ง แต่นั่นไม่ใช่การ pressing นะครับ เพราะการ pressing มันต้องทำด้วยกันทั้งหมดพร้อมกัน หมายถึงผู้เล่นทั้ง สิบเอ็ด คนในสนาม เมื่อแดนหน้าบีบสูง แดนกลางก็ต้องขยับตามขึ้นมาเป็นกลุ่มเป็นก้อน เช่นเดียวกับแดนหลังที่ต้องดันขึ้นสูงด้วย ไม่เว้นแม้แต่ผู้รักษาประตูที่ต้องขยับออกมาหน้ากรอบเขตโทษ เพื่อรักษาช่องว่างระหว่างแดน หรือที่ภาษาอังกฤษพากว่า half space หรือที่ภาษาอังกฤษพากว่า half space ส่วนใหญ่ที่เห็นคือการวิ่งไล่บอลเพียงลำพัง ขณะที่ผู้เล่นในแดนกลางกับแดนหลัง ยืนซื่อบื้อไม่ได้ขยับตามเลย แต่บางคนเข้าใจกันไปเองว่านี่คือการ pressing ซึ่งไม่ถูกต้องแน่นอน สาม เกมแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ที่ยังไม่มีพี่โด ชนะลีดส์ยูไนเต็ด ห้าหนึ่ง เสมอเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งหนึ่ง และบุกไปเชือดวูฟแฮมป์ตัน หนึ่งศูนย์ แต่ในทั้ง สาม เกมดังกล่าวพวกเขาไม่ได้ pressing อะไรเลยขอยืนยัน เพราะฉะนั้นที่ผลงานและฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาย่ำแย่ จึงควรเป็นความรับผิดชอบของผู้จัดการทีมไม่ใช่ของคริสเตียโนโรนัลโดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกระชากตัวมาเพื่อทำลายตาข่ายให้สิ้นซากอย่างที่เราได้เห็นเกมแล้วเกมเล่า ปัญหาคือคนที่ไม่รู้จักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆ เช่นเดียวกับไม่เข้าใจเกม ด้านมองว่าคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยแหละคือตัวทำลายระบบที่ไม่มีอยู่จริง แค่นั้นไม่พอยังกล้ากล้ากล่าวหาว่าพี่โดเข้ามาทำลายสปิริตของทีม เป็นเหตุให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ซื้อมิดฟิลด์ตัวกลางคนใหม่มาร่วมทีมอีกต่างหาก ถามว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการมิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่หรือไม่ ก็ต้องเรียนตามตรงว่าต้องการครับทว่านั่นเพราะเราได้เห็นจุดบกพร่อง หลังเปิดฤดูกาลไปแล้วสักระยะ ก่อนเปิดฤดูกาลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีมิดฟิลด์ตัวกลางมากมายอยู่แล้วทั้งสกอตต์แม็กโทมิเน เฟร็ด เนมันยา มาติช ปอล ป็อกบา และดอนนี่ ฟันเดอร์เบก และล่าสุดเรื่องคริสเตียโน โรนัลโดเป็นตัวทำลายระบบ ก็ถูกพูดถึงอีกครั้งหลังเกมล่าสุดที่บุกไปเสมอกับเชลซี เมื่อเขาไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริง ประกอบกับข่าวการมาเป็นกุนซือชั่วคราวของกุนซือผู้ได้ชื่อว่าบิดาแห่งการเพรสซิ่งอย่างราฟ รานิก เกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ไมเคิลคาริกวางแผนการเล่นแบบเฉพาะกิจ ด้วยการปรับระบบการเล่นเป็น สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โดยวางเจดอนซานโชกับมาคัสแรชฟอร์ดเป็นกองหน้าคู่กัน เจตนาหนึ่งเพื่อให้บีบสูงและเพรสซิ่งตั้งแต่แดนบน ผู้เล่นสองคนนี้ อายุน้อยพละกำลังยังเหลือเฟือ สามารถไล่บทบี้คู่แข่งในแดนหน้าได้แบบไม่มีหมด ซึ่งเป็นแผนการเล่นเฉพาะกิจไม่ใช่ระบบการเล่นหลักของทีม เพราะพวกเขาไม่ได้ถูกฝึกให้มาเล่นแบบนี้ อย่าลืมว่า pressing ต้องอาศัยความเข้าใจในการเล่นค่อนข้างสูง และต้องมีวินัยมากๆ ที่สำคัญความฟิตต้องมหาศาล แน่นอนว่ามันต้องเกิดจากการฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วง เพื่อความเข้าใจและความคุ้นเคยในระบบ โดยผู้จัดการทีมจะเป็นผู้กำหนดรูปแบบการเล่น แล้วเลือกตัวผู้เล่นที่เหมาะสมกับระบบการเล่นที่ตัวเองกำหนดไว้ เหมือนที่เจอเก้นคล็อปกับเป๊ปกวาร์ดิโอลาแสดงให้เห็นนั่นแหละครับทว่านับตั้งแต่โอเล่กุนาโซชามาเป็นนายใหญ่แห่งทีมโอลด์แทรฟฟอร์ด พวกเขาก็ไม่ได้มีรูปแบบการเล่นที่เป็นเอกลักษณ์อะไรอยู่แล้ว ทีมใช้ความสามารถเฉพาะตัวเป็นหลัก คริสเตียโนโรนัลโดอายุ สามสิบหก ขวบ และกำลังจะ สามสิบเจ็ด ในอีกไม่ถึง สาม เดือนข้างหน้านี้ แต่ขอบอกพี่โดยังฟิตกว่ากองหน้าอายุไม่ถึง สามสิบ อีกหลายคนในพรีเมียร์ลีก ถามว่าแล้วแบบนี้พี่โดสามารถ pressing ได้ไหม ปัดโทษ ถ้ามันเป็นแผนการที่ผู้เป็นกุนซือกำหนด พี่โดก็ต้องเล่นได้อยู่แล้ว เพียงแต่อายุของพี่โดไม่เอื้อให้เล่นแบบนั้นตลอดทั้งเกม แม้จะฟิตเกินมนุษย์มนาก็ตาม นอกจากนี้ game plan ของไมเคิลคาริกในเกมล่าสุดคือต้องการมิดฟิลด์ตัวกลางที่ช่วยเกมรับได้ สาม คน โดยไม่มีหน้าเป้า เนมันยามาติช ปักหลักเป็นตัวกวาดอยู่หน้าแผงแบ็กโฟร์ขนาบข้างด้วยนักเตะประเภทลูกหาบอย่างสกอตต์แม็กโทมิเนและเฟร็ด เพื่อทำลายเกมในแดนกลางของเชลซี บรูโน่ แฟร์นันเดสคือเพลย์เมเกอร์สร้างสรรค์เกมให้กองหน้าสองคนที่มีความปราดเปรียวคอยโจมตีแบบฉาบฉวย ถ้าเราสังเกตจะเห็นว่าทั้งมาคัส แรชฟอร์ดและเจดอนซานโชไม่ได้ปักหลักอยู่ตรงกลางเหมือนหน้าเป้า แต่ทางออกไปด้านข้างเหมือนเป็นหน้าซ้ายและขวาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เพื่อให้บรูโน่ ฟ r นันเดสสอดตัวเองขึ้นมาตรงกลางได้เหมือนเป็นกองหน้าตัวหลอก แท็กติกคือต้องการความเร็วของนักเตะอายุน้อยในเกมโต้กลับ เช่นเดียวกับพละกำลังในการไล่กดดันคู่แข่งในแดนหน้าอีกด้วย คริสเตียโน โรนัลโดจึงถูกดรอปเป็นตัวสำรองก่อนด้วยเหตุผลประการฉะนี้ เพื่อเก็บความสดในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายที่จะถูกส่งลงมา หากดูเกมที่พี่โดลงเล่นทุกนัดอย่างละเอียด เราจะพบว่าพี่โดแสดงออกถึงความมุ่งมั่นและความทุ่มเทแบบเต็มร้อยเสมอ แม้แต่ในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้แบบหมดสภาพ คริสเตียโน โรนัลโดมักจะเป็นผู้เล่นที่ได้คะแนนความสามารถสูงอยู่เสมอ ที่ผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดห่วยแตก เสียประตูง่ายและพร้อมโดนยิงตลอดเวลาไม่ใช่เพราะกองหน้าอย่างพี่โดไม่ไล่บอลนะครับ และไม่ใช่เพราะผู้เล่นบางคนไม่ยอม pressing ด้วย มันเกิดขึ้นเพราะคุณภาพของเกมรับที่มันห่วยแตก แดนกลางไม่มีตัวตัดเกมที่ดีพอ บอลทะลุมาโจมตีแผงหลังได้รวดเร็วมาก ขณะที่เซนเตอร์แบ็กตัวใหม่อย่างราฟาเอล วารานมีอาการบาดเจ็บ ไม่ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง แฮร์รี่ แม็กไกวร์ก็ถูกวิญญาณสากกระเบือเข้าสิงร่าง ส่วนวิกเตอร์ ลินเดเลิฟ สามวันดีสี่วันไข้ไม่มีมาตรฐาน ไม่ต่างจากฟูลแบ็กทั้งสองข้าง การโยนความผิดให้พี่โดคนเดียวว่าเป็นตัวทำลายระบบ จึงดูจะเป็นข้อกล่าวหาที่ไม่ค่อยจะสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ ด้วยเหตุผลประการราชนี้ครับ แฟนเรดอาร์มี่ส่วนใหญ่รู้และเข้าใจคริสเตียโน โรนัลโดอยู่แล้ว แต่สำหรับบางคนที่อาจจะมีข้อสงสัยว่า เป็นอย่างที่กูรูหลายคนวิจารณ์หรือเปล่า หวังว่าจะเข้าใจ ซี อาร์ เซเว่น มากขึ้นนะครับ และทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับ ฝากแฟนเพจทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เสียงแหบเลยวันนี้ ขอบคุณครับ